ดื่มสูตรนี้แทนน้ำอัดลม ลดน้ำหนัก 5 กิโลง่ายๆ สูตรนี้ทำง่ายมาก ใช้วัตถุดิบแค่ 3 อย่าง ได้แก่แก้วมังกร 1 ลูก ซึ่งเป็นอาหารต้นทาง มีแคลอรี่ต่ำ วัตถุดิบที่ใช้ถัดมาคือผักเคล ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีผักใบเขียว เป็นอาหารต้นทาง ไฟเบอร์สูงและแคลอรี่ต่ำ สุดท้ายใส่น้ำแข็งลงไปเพิ่มความเย็นสดชื่นในการดื่ม ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ และทานผักผลไม้ไม่เก่ง แนะนำสูตรนี้เลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าดื่มง่าย ไม่ขม รสชาติเปรี้ยวหวาน อร่อยสดชื่น และถ้าจะดื่มให้ปลอดภัยปลอดสารดีต่อสุขภาพ แม่ครัวแนะนำผักเคลบียอนด์ออร์แกนิก ปลอดสาร 100% ของไดสตาร์เลยค่ะ พิเศษสำหรับ FC ช่องครัว food doctor เพียงแคปหน้าจอนี้ ส่งไปที่ช่องทางที่ขึ้นบนคลิปนี้ คุณจะได้รับส่วนลดเงินสดเมื่อสมัครสมาชิกผักไดสตาร์ด้วยนะคะ